มาในส่วนดีไซน์ของตัวรถนะครับ รถรุ่นนี้นะครับ Yamaha Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับ ได้ออกแบบโฉบเฉี่ยวนะครับ ติดตั้งไฟหน้า นะครับแบบ Full LED นะครับ เราลองมาดูกันนะครับนะครับ ไฟต่ำนะครับสองหลอด นะครับ ไฟสูงสองหลอดนะครับ เป็นลักษณะ LED ทั้งคู่นะครับ โอเค มาในส่วนของไฟท้ายครับ นะครับ ในส่วนของไฟท้ายนะครับ เป็นไฟ LED สิบสอง หลอดนะครับ LED นะครับ ทั้งไฟเบรก นะครับ แล้วก็ไฟท้าย นะครับ สว่างนะครับ กระทัดรัดเห็นได้ในระยะไกล นะครับ เพิ่มความปลอดภัยให้ผู้ขับขี่มากขึ้น